สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดระฆังโฆสิตารามวรวิหารที่เราจะไปกราบไหว้ พระที่วัดระฆังนะครับสมเด็จพุทธจารย์โตเริ่มจากขึ้นบันไดครับ ข้ามฝั่งไปครับ เอารถไปจอดนะครับที่ในวัดก็มีนะครับมีอาคารจอดรถนะครับสำหรับใครที่มารถ เราก็จะขึ้นบันไดครับ มีสกายวอล์กเดินด้วยนะครับ เราจะไป วัดระฆังวรวิหารนะครับ วันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมพาชมพากราบไหว้พระ ครับขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จ มีแต่สิ่งที่ดี สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ให้ท่าน มอบสิ่งที่ดีๆกับลูกศิษย์ ที่มีมา นานมากมายเลยนะครับนี่แหละครับ วัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่ พุทธกาลโอ้โห นะครับนานแต่พุทธกาลนะครับต้องบอกว่าเราจะพากันก็เป็นประวัตินะครับ เราจะไปวัดระฆัง สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับวันนี้เรามาที่ วัดระฆัง โฆสิตารามวรวิหารนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปกราบไหว้พระที่วัดนี้กันครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ เรียกว่าเราไปมูเตลูกันนะครับเราไปมูเตลูกันนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมพามูเตลูที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ อยู่ที่นะครับถ้าเขาเรียกว่าวังหลังหรือว่า ท่าน้ำนะครับแถวศิริราชนะครับก็สามารถมาได้ นี้เราเดินทางไปทางสกายวอล์กกันเลยนะครับเดี๋ยวลงบันไดไปตามทางและเข้าไปชมวัดกันนะครับตามอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมานะครับ มากันครับวันนี้ มาเที่ยววัดกันครับ ไปตามทางกันเลยนะครับ นะครับ ครับ ไปวัดกันครับ ออนไลน์สายมูดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและดีเจเนเน่เนชยาปัญญาละชุนนะครับ ให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ จากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ ที่วัดระฆังนะครับ โฆสิตารามวรวิหารนะครับ จะพากันเข้าไปชมนะครับ ออนไลน์สายมูดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและดีเจเนเน่เนชยาปัญญาละชุนนะครับเราพาเข้าไป ชมความงาม โอ้ ปลาตัวเบลอเลย โอ้ ปลาตัวเบลอเลย อยู่มานานอยู่มานาน ถ่ายด้วยโอ้ รวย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 นะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและดีเจเนเน่ปัญญาละชุน และทุกๆคนแฟนคลับออนไลน์สายมูดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและดีเจเนเน่เนชยาปัญญาละชุนรวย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  เดี๋ยวจะเข้าไปดูครับเข้าไปชม ไปท่าน้ำกันครับ รวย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  ช่วงพาชมครับ จะมีสัญลักษณ์เป็นระฆังนะครับหลวงพ่อ ที่วัดสมเด็จพุทธจารย์โต วัดระฆังสมเด็จ วัดโฆสิตารามวรวิหาร ให้ร่ำรวยให้ร่ำรวยดุจ ระฆังชื่อเสียงโด่งดัง ไปกันต่อนะครับ โอ้โด่งดังโด่งดัง ร่ำรวยร่ำรวยด้วย รวยๆนะดีเจเนเน่เนชยาปัญญาชุนอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและแฟนคลับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมทุกๆคนนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปัง มารับพลังแม่น้ำด้วยนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา รวยๆนะครับทุกคนออนไลน์สายมูดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและดีเจเนเน่เนชยาปัญญาลชุน นะครับขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองกันทุกๆคนหน้าที่การงานการเงินการทองโชคลาภสุขภาพแข็งแรงมีกัลยาณมิตรที่ดีตลอดไปนะครับ ท้องฟ้าสดใสแล้วนะครับแป๊บเดียวแดดออกเลยครับเปรี้ยงเลยครับโอ้โห สองอารมณ์ นะครับ เมื่อกี้ยังมืดครึ้มอยู่เลยนะครับวันนี้ แดดสดใสแล้วครับ ให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โต ที่คนไทยเคารพกราบไหว้นะครับเรียกว่าวัดระฆังนะครับหรือว่าวัดโฆสิตารามวรวิหารนะครับ แถววังหลังนะครับ ออนไลน์สายมูดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและพี่เอื้องสาลินีปัญญาลชุนหรือดีเจเนเน่เนชยาปัญญาลชุนนะครับจะมีการทำนายดวงทุกวันทุกวันทุกวันและก็ทุกแพลตฟอร์มของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ
สองใบครับ
เอา2ใบเลยครับพอทำบุญเสร็จก็ซื้ออายุหน่อยครับ51 <laughs> ให้รวยๆนะเฮงๆนะครับ นี่ผมมาวัดระฆังนะครับวัดโฆสิตารามวรวิหารแล้วก็ตามธรรมชาติของ คนไทยครับก็ต้องซื้อลอตเตอรี่กันสักนิดหนึ่งซื้ออายุตัวเองเลยครับ <laughs> ให้รวยๆเฮงๆนะครับ รางวัลที่1เนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับ ไปกันต่อ ได้51มารางวัลที่1เดินไปนะครับหลังจากทำบุญที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับโฆสิตาราม ที่แถววังหน้าครับก็ได้นี่มาครับอายุตัวเองครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม งวดนี้ต้องเป็นเศรษฐีสักทีจะไม่นั่งดูหมอแล้วจะไม่นั่งดูหมอแล้วครับจะไปนั่งกินนอนกินบ้าง <laughs> เอามาเพิ่งบ้าง ไม่ใช่ครับขำๆนะเดี๋ยว ให้ร่ำรวยร่ำรวยยังทำงานต่อครับยังทำงานต่อ นะครับสี่แยกสิริราชเนาะ นะครับ สี่แยก สิริราช นี้ รวยแล้วเรา เดินทางกลับจอดรถอยู่ตรงนู้นนะครับ นะครับดีเจเนเน่เนชยาปัญญาชุนส่งข้อความมาอยากให้คุณแม่ ท่านถ้าเกิดถึงอายุไขจริงๆก็ขอให้คุณแม่ หลับไปสบายอย่าได้เจ็บอย่าได้ปวดอย่าได้ปวดนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โต ท่าน มีจิตที่กุศล แผ่เมตตาผลบุญสิ่งต่างให้ ดีเจเนเน่เนชยา ประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งที่ดีมีแฟนคลับรักใคร่ อย่าลืมนะครับออนไลน์สายหมู่ดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและดีเจเนเน่เนชยาปัญญาชุนทุกวันทุกวันนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับวันนี้เรามาที่วัด ระฆังหรือว่าวัดโฆสิตารามนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีความร่ำรวยร่ำรวยนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามวรวิ รวยๆนะคะ รับพลัง ขอให้สมเด็จพุทธจารย์โตคุ้มครองดวงชะตาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและทุกๆท่านนะครับที่เป็นแฟนคลับ ดีเจเนเน่เนชยาปัญญาลชุนออนไลน์สายมูดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ เราไปตีระฆังกันครับ ตีระฆังครับ มีชื่อเสียงโด่งดัง ประสบความสำเร็จนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอให้มีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตให้แฟนคลับของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมร่ำรวยร่ำรวย ท้องฟ้าที่ฝนกำลังจะตกเป็นน้ำพลนะครับ น้ำมนต์พรมนะน้ำพรม <laughs> น้ำมนต์ นะครับ น้ำมนต์สิ่งที่พิเศษ ฟ้าฝนเป็นเรื่องธรรมชาติ ความร่ำรวย ก็เป็นของทุกๆคนครับ ขอบคุณมากครับพี่สมศรีนะครับ จะมาเรียนลายมือกับเรา พรุ่งนี้ผมเปิดให้คนได้เรียนลายมือกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ เมืองไทยเนี่ยมีความรู้เรื่องลายมือน้อยจริงๆ ผมบอกเลยนะครับ น้อยจริงๆ แต่อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ย40 กว่าปีสอนมาให้เข้าใจง่าย ๆนะครับพรุ่งนี้ นะครับให้กับคนที่มีรายได้น้อย แต่อยากจะมีความรู้นะครับ เรียนลายมือกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ แล้วก็ไพ่ยิปซีเดี๋ยวผมเปิดเรื่อยๆครับให้คนที่มีรายได้น้อยนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมาก ติดตามออนไลน์สายมูดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและดีเจเนเน่เนชยาปัญญาลชุนนะครับ วันนี้เรามาที่วัดระฆัง นะครับ วัดโฆสิตารามวรวิหารนะครับ แถววังหน้าหรือว่าง่ายๆข้างๆโรงพยาบาลศิริราชนะครับแล้วฝั่งนู้นก็ท่าช้าง นะครับท่าช้าง อันนี้ก็วังหลัง วังหลังวังหน้า <laughs> นะครับ รวยๆนะครับรวยๆรวยๆรวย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 แล้วรวยอีก นะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับ สมเด็จพระจารย์โต นะครับ น้ำมนต์ จากฟากฟ้ากำลังจะลงมานะครับ วันนี้เราอยู่ที่ วัดระฆังหรือว่าวัดโฆสิตารามวรวิหารนะครับ คนร่ำรวยประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีนะครับ ดูความสวยงามของธรรมชาติ วัดระฆังโฆสิตารามวรวิหารนะครับ วันนี้เรามา ให้มีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวยนะครับและผู้ที่ติดตาม รายการ ดูดวงทุกวันทุกวันทุกรายการทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มที่อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมทำนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งที่ดี มีความมั่นคงมีความร่ำรวยนะครับ ท้องฟ้ากำลังสดใสนะครับ หลังจากพรมน้ำมนต์ ปรอยๆ ให้กับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและแฟนคลับรายการทุกรายการนะครับ ขอให้ร่ำรวยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับ คาถามหาโตนะครับ คาถามหาโต คนร่ำรวยประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ จากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ